ครับขั้นแรกในการเล่น Surf skate นะฮะเราต้องหาเท้าข้างที่ถนัดก่อนนะครับ โดยการวางเท้าแล้วก็ลองเข็นบอร์ดดูนะครับ นะฮะเท้าซ้ายเท้าขวาลองเข็นดูเท้าไหนที่เรารู้สึกว่ามั่นคงนะฮะให้เลือกเท้านั้นเป็นเท้านำนะครับ ลองเข็นดูนะครับ ส่วนใหญ่คนถนัดขวาจะได้เท้าขวาครับ จากนั้นนะครับตำแหน่งวางเท้านะครับ ให้วางเท้า หลังล้อหน้านะครับ เพราะถ้าวางเกินมากเกินไปก็จะกระดก คว่ำลงได้นะครับ พอเราได้เท้าข้างที่ถนัดแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นการฝึกไถนะครับ โดยการวางเท้าข้างที่ถนัดไว้บนบอร์ด แล้วก็ ขาเท้าอีกข้างหนึ่งก็ไถไปนะฮะ โดยวางเท้าข้างที่ถนัดไว้บนบอร์ด แล้วเท้าอีกข้างหนึ่งก็ไถไปนะครับ หนึ่ง สอง ทิ้งน้ำหนักไปที่เท้าที่วางบนบอร์ดนะครับ และเท้าอีกข้างหนึ่งก็ไถไปนะครับ ไถไปหัดแบบนี้ไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งรีบขึ้นนะครับสำหรับมือใหม่ ผมก็มือใหม่เช่นกันนะฮะ เล่นได้วันที่สองแล้วนะครับ ไถไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะขึ้นบอร์ด หาจุดความมั่นคงก่อนนะครับ หากเราไม่ฝึกแบบนี้ก่อนนะครับ รีบขึ้นบอร์ดไปเลย มีหน้าคว่ำกับหงายหลังเท่านั้นนะครับ อันตรายนะครับ ต้องหัดไถ ไถ ไถไปก่อนนะครับ เป็นการเตรียมพร้อมที่จะขึ้นบอร์ด เนี่ยฮะ วางเท้าหลังลูกล้อหน้านะครับ เพื่อความมั่นคงนะฮะ แล้วก็ไถไปหนึ่ง สอง แล้วก็ขึ้นบอร์ดครับ จากนั้นให้บิดเท้านะฮะ เป็นในลักษณะ เป็นในลักษณะ ดังคลิปนะฮะ เพื่อการ control บอร์ดให้ไปข้างหน้านะครับ ดูการขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ วางเท้าในตำแหน่งหลังล้อล้อหน้านะครับไถหนึ่ง สอง ขึ้น บิดเท้าครับ control บอร์ด ปลายเท้า ส้นเท้า ปลายเท้า ส้นเท้า ปลายเท้า ส้นเท้า แบบ basic ก่อนนะฮะ ปลายเท้า ส้นเท้า เน้นๆ ปลายเท้า ส้นเท้า เน้นๆ นี่นะครับ ทำให้ดูอีกทีนะครับ หนึ่ง สอง ขึ้นบอร์ด บิดเท้า control บอร์ด ดูด้านหลังนะครับ วางเท้าให้เหมาะสม หนึ่ง สอง ขึ้นบอร์ด บิดเท้า control บอร์ด ขั้นต่อไปนะครับ ให้ทำการบิดไหล่นะครับ กล้ามเนื้อใช้ท่อนบน กล้ามเนื้อท่อนบนของเรานะครับ บิดซ้ายบิดขวานะครับ เพื่อให้บอร์ดเกิดแรงเสียดทาน สามารถ พุ่งไปข้างหน้าได้นะครับ โดยใช้ ไหล่ เป็นตัวกำหนดนะครับ หรือใครมองภาพไม่ออกครับ ให้ไขว้หลังนะครับ แล้วก็บิดศอกครับ บิดไหล่ พอบิดศอก บิดไหล่ บิดศอกนะฮะ มันก็จะเกิดการเคลื่อนเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ บิดไหล่ บิดศอก บิดไหล่ บิดศอกนะครับ แล้วก็ใช้ความรู้สึกไปที่ปลายเท้า ส้นเท้าด้วยนะครับ บิดไหล่ บิดศอก บิดไหล่ บิดศอกนะครับ อันนี้เป็นการฝึกแบบพื้นฐานเบสิกก่อนนะครับ เมื่อเราเข้าใจในการ movement ของบอร์ดแล้วเราก็จะ smooth ขึ้นเองนะครับ บอร์ดมันจะ smooth ขึ้นเอง อันนี้เป็นการเล่นวันที่สองของผมนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวครับ อันนี้ act เฉยๆ <laughs> ต่อไปเป็นการลงจากบอร์ดนะครับ ให้โดดลงไปข้างหน้านะครับ หนึ่ง สอง ไม่ควรลงด้านข้างนะครับ เพราะจะทำให้ขาขัดกันล้มได้นะครับ ลงไปด้านหน้าเลยนะครับ มาดูอีกทีครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ครับ ฝึกเบสิก น้องกุ้งกิ้งนะครับ อายุเก้าขวบก็ทำได้นะครับ นี่ก็เล่นเป็นวันที่สองเองนะครับ นะครับ วางเท้าให้เหมาะสมนะฮะ บนบอร์ด หลังล้อหน้านะครับ แล้วก็หนึ่ง สอง ขึ้น บิดเท้านะครับ เด็กๆก็ทำได้ครับ เอาละครับ basic สำหรับการเล่น Surf skate ใน หนึ่งถึงสอง วันก็ มีเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวต่อไปถ้าฝีมือผมพัฒนาขึ้น หรือมีลูกเล่นเกี่ยวกับ Surf skate อะไร มีเทคนิคอะไรจะมาแนะนำนะครับ ตอนนี้ผมก็เรียนรู้อยู่เหมือนกันนะฮะ ขอให้ทุกท่านเล่นด้วยความปลอดภัยนะครับ Safety First เสมอนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าเลยครับ บ๊ายบาย